สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนป สอง นะคะ พบกับครูน้ำหวานในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ นักเรียนคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปคะ จำได้หรือเปล่า ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องการบวกนะคะ การบวกโดยใช้แผ่นตาราง แล้วก็ใช้เส้นจำนวนนะคะ อ่า วันนี้สำหรับวันนี้ก็จะเรียนเรื่องการบวกเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลบวก โดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องการตั้งบวกนะคะ โดยยังไม่มีไม่มีการทดก่อนนะคะ ไปดูกันเลยการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย การหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันโดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ การบวกหรือการลบนะคะ เราต้องตั้งบวกหรือตั้งลบเนี่ย ตั้งให้มันเป็นไงคะ หลักเดียวกันมาอยู่เหมือนกันนะคะ หลักหน่วยก็อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบก็หลักสิบ หลักร้อยก็หลักร้อยตรงกันนะคะ อ่า เรา เรามาเรียนเรื่องการบวกนะคะ วันนี้เราการบวกนะคะ คุณครูตั้งโจทย์มาผิดนะ อ่า ที่จริงมันต้องเป็นการอะไรคะ การบวกนะคะ นักเรียน นักเรียนดูโจทย์นะคะ ดูตัวอย่างก่อนเนาะ สองร้อยสิบเจ็ด บวก หกสิบสอง นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นตอนที่หนึ่งในการตั้งบวกนะคะ บวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ เราจะต้องตั้ง ตั้งหลักให้มันตรงกันก่อนนะคะ มีหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย โดยเราเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยของ สองร้อยสิบเจ็ด หลักหน่วยก็คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ หลักสิบก็คือ หนึ่ง หลักร้อยก็คือ สอง เสร็จแล้วบวกกับอะไรคะ หกสิบสอง หกสิบสอง หลักหน่วยก็คือ สอง หลักสิบก็คือ หก นะคะ เราต้องเริ่มจากบวกจากหลักอะไรคะ หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยบวกกัน เจ็ด บวก สอง เป็น เก้า นะคะ อ่ะ พอได้หลักหน่วยแล้วเราก็มาเริ่มที่หลักสิบนะคะ หลักสิบบวกกัน หนึ่งกับหกกับหนึ่งบวกกันเป็น เจ็ดนะคะ อ่า พอบวกหลักสิบแล้วทำไมคะ ก็มาบวกกับหลักร้อย หลักร้อย ตรงนี้ไม่มีตัวเลขอะไรให้รู้เลยว่าต้องเป็น เลขศูนย์นะคะ สองบวกศูนย์เป็นสองนะคะ อ่า ฉะนั้นเราได้คำตอบแล้ว สองร้อยสิบเจ็ดบวกหกสิบสองเนี่ย เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มันจะมีสามขั้นตอนนะคะนักเรียน ขั้นตอนแรกก็คือตั้งหลักให้ตรงกันก่อน เสร็จแล้วก็มาบวกที่หลัก หน่วยก่อนนะคะ แล้วก็บวกหลักสิบ บวกหลักสิบ แล้วก็มาบวกหลักร้อยนะคะ เราบวกทีละหลักนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบหก บวก สองร้อยยี่สิบสาม นะคะ เราก็มาตั้งแยกนะคะ หลักร้อย หลักร้อย หลัก สิบ หลักหน่วยนะคะ ก็ตั้งให้ตรง สองร้อยยี่สิบสาม ก็เหมือนเดิม มาตั้งหลักหน่วยคือสาม หลักสิบคือสอง หลัก ร้อยคือสองนะคะ ตั้งให้ตรงเสร็จแล้ว บวกกันเริ่มจากหลักหน่วยก่อน หกบวกสามเป็นเก้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ดังนั้น เจ็ดร้อยห้าสิบหก บวกสองร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เวลาตอบก็ตอบเป็นเลขไทยใช่ไหมคะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นการหาผลลบนะคะ นักเรียน ผลลบก็เหมือนกัน การแสดงหาวิธีผลลบก็เหมือนกัน การตั้งหลักก็ตั้งเหมือนกัน เราก็จะลบจาก อ่า หลักท้ายไปก่อนนะคะ อ่ะ คุณครูตั้งโจทย์มาผิดอีกแล้วนะคะ ข้อนี้ต้องเป็นบวกนะคะ นักเรียน เราเรียนเรื่องการบวกอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปเรื่องการลบนะคะ วันนี้ครูจะทำให้ดูเรื่องการบวกเนาะ อ่ะ ข้อนี้ก็ตั้งโจทย์ผิดนะคะ ขอโทษทีนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บวก สองร้อยสามสิบสี่ ขั้นตอนแรกทำไงคะ มาตั้งก่อนนะคะ ตั้งตัวเลขให้เป็นหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยก่อนนะคะ พอตั้งให้ตรงกันแล้ว เราก็บวกทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยก่อน สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะคะ อ่า ดังนั้นคำตอบคือ เจ็ด ร้อยห้าสิบห้านะคะ ข้อนี้ ง่ายๆนะคะ การบวกนะคะ อันนี้เป็นการบวกแบบไม่มีทดนะคะ ก็เลยง่ายนิดนึงนะคะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดเรานะคะ แบบฝึกหัดเราในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะ เขาให้ตัวอย่างมานะคะ นักเรียนดูนะคะ หาผลบวกของ สองร้อยสี่สิบสาม บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ขั้นตอนแรกทำยังไงก่อนคะ เอามาแยกก่อนว่าตัวเลขอะไรอยู่หลักอะไรใช่ไหมคะ อ่า ดูตัวนี้ก่อน สองร้อยสี่สิบสาม แล้วก็มาแยกก่อน สาม อยู่ในหลักหน่วย สี่ อยู่ในหลักสิบ สอง อยู่ในหลักร้อย ตัวนี้ก็เหมือนกัน เวลาตั้งก็ตั้งให้ตรงกันนะคะ สี่ อยู่ในหลักหน่วย สอง อยู่ในหลักสิบ แล้วก็หนึ่งอยู่ในหลักร้อย ขั้นต่อไปก็บวกกันเลย สี่ บวก สาม ได้เท่ากับ เจ็ด สอง บวก สี่ ได้เท่ากับ หก สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม ข้อนี้ตอบ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ตอบ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ครูจะยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำเองนะคะ ข้อต่อไป นักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสอง บวก สองร้อยสิบเอ็ด นะคะ อ่า ขั้นตอนแรกมาตั้งหลักก่อน หนึ่งร้อยสอง หนึ่งอยู่ในหลักร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วย แล้วก็มาตั้ง สองร้อยสิบเอ็ด สองอยู่ในหลักร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบ แล้วก็หนึ่งอยู่ในหลักหน่วย เสร็จแล้วมาเริ่มบวกกันเลย บวกหลักแรกก่อน หลักหน่วย สองบวกหนึ่งเป็นสาม ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม เสร็จแล้วได้คำตอบเป็น สามร้อยสิบสาม นะคะ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม นักเรียนทำเองนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ต่อไป ตอนที่สองก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้เขาไม่ได้เขียนข้างบนว่าเป็นหลักอะไร นักเรียนต้องมาแยกเองนะคะ นักเรียนรู้อยู่แล้ว หลักสุดท้ายก็คือหลักหน่วย หลักตรงกลางคือหลักสิบ หลักต่อมาก็คือหลักร้อยนะคะ นักเรียนก็แยกเหมือนเดิม แล้วก็บวกกันก็จะได้คำตอบ เวลาบวกก็บวกทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยก่อน สามบวกหกเป็นเก้า หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ก็จะได้คำตอบ ห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ครูจะทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง สามร้อยสามสิบหก บวก สองร้อยสี่สิบเอ็ด เราก็มาตั้งเลยค่ะ สามตัวแรกอยู่ในหลักร้อย สามตัวต่อไปหลักสิบ สาม เอ้ย หกตัวต่อไปอยู่หลักหน่วยนะคะ แล้วก็มาแยก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ให้ตรงกัน หลักร้อยคือสอง หลักสิบคือสี่ หลักหน่วยคือหก เสร็จแล้วทำไงคะ บวกกัน เอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อน หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สามบวกสี่เป็นเจ็ด สามบวกสองเป็นห้า ข้อนี้ตอบห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ก็จะได้คำตอบแล้ว ข้อต่อไปนักเรียนทำเองนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ นักเรียนใจเย็นๆนะคะ เวลาบวกนะคะ ถ้าคิดไม่ออกให้ชูนิ้วขึ้นมา แล้วก็ตัวเลขไว้ในใจนะคะ นักเรียนค่อยๆบวกนะคะ ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาให้ตัวอย่างมานะคะ ครูจะอธิบายตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ไปทำเองนะคะ ข้อนี้ตัวอย่างเขาบอกว่า แปดร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่า นักเรียนก็มาตั้งวิธีทำ แปดร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง เรามาตั้งหลักก่อน หลักร้อยคือแปด หลักสิบคือห้า หลักหน่วยคือสี่ หลักร้อยคือหนึ่ง หลักหน่วย เอ่อ หลักสิบคือสาม หลักร้อยคือสอง เสร็จแล้วเอาหลักหน่วยมาบวกกัน สี่บวกสองเป็นหก ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ข้อนี้ตอบ เก้าร้อยแปดสิบหก นะคะ อ่า ข้อหนึ่งครูทำมาให้ดูแล้ว แต่นักเรียนลองไปทำเองนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรียบร้อย อ่า แล้วก็แบบฝึกหัดอันนี้นะคะ นักเรียนเขียนใส่ สมุดวิชาคณิตศาสตร์เลย อย่าลืมนะคะ ทำแบบฝึกหัดทุกครั้งต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ ครูเขียนวันที่ให้ นักเรียนไปเติมวันที่เองนะคะ แล้วก็เขียนแบบคุณครูแบบฝึกหัด นักเรียนอย่าลืมตีเส้นสองเส้นด้วยค่ะ เอาใช้ไม้บรรทัดตีนะคะ อ่า แล้วก็ลอกมาเลยค่ะ แสดงวิธีทำตีเส้นสองเส้นด้วยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูทำให้ดูหนึ่งข้อ อ๋อ โทษทีค่ะ นักเรียน นักเรียนไม่ต้อง ตีตรงนี้นะคะ อ่ะ อ่า ตีเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ ที่คุณครูขีดนะคะ คุณครูไม่ได้ตีมาเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดู ให้นักเรียนแสดงวิธีทำแบบนี้นะคะ ข้อสองก็แสดงวิธีทำ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ให้นักเรียนทำเองนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ให้เรียบร้อย เวลาเสร็จข้อหนึ่งแล้วนักเรียนขีดเส้นปิดด้วยข้อหนึ่งอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นปิดนะคะ พอเสร็จข้อสองนักเรียนก็ขีดเส้นปิดด้วยนะคะ จะได้เรียบร้อยเวลาทำงานเนาะ อ่ะ นักเรียน ถ้าเรียบร้อยแล้วหรือใครมีข้อสงสัยก็สอบถามครูมาได้นะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการบวกเลข อ่า ที่ไม่มีทศนะคะ การตั้งบวกที่ไม่มีทศนะคะ ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน เพราะนักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะ ชั้นป หนึ่งนะคะ ชั้นป สอง เราก็เรียนเพิ่มมาอีกเป็นหลักร้อยนะคะ ขั้นตอนเหมือนกันเลย เราเริ่ม ตั้งหลักให้ถูกนะคะ พอตั้งได้แล้วให้บวกทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว อย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ ด้วยนะคะนักเรียน ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนะคะ อ่า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ